สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการพระไตรปิฎกอ่านง่าย โดยมูลนิธิโพธิศาสตร์กับผมดรแหลมดรณัฐวุฒิวัชรกุลดิลก วันนี้จะมาพูด ในพระสูตรที่ชื่อว่าชาลิยสูตร พระสูตรนี้เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่องของจิตกับกาย เป็นสิ่งเดียวกันหรือแยกออกจากกัน ครับ ครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่ โคสิตาราม เขตเมืองโกสัมพี ก็มีบรรพชิตสองรูป นะครับ ซึ่ง บรรพชิตบรรพชิตที่เป็น ศิษย์ก็คือมันทิยะ มันบรรพชิตที่เป็น อาจารย์ นะ ก็คือชาลิยะ นะ สองคนนี้ ปริพาชกสองรูปนี้ได้มาพบพระผู้มีพระภาคเจ้า มาพบพระพุทธเจ้า ที่โคสิตารามนะ ก็ได้ถามคำถามว่า วิญญาณกับสรีระเนี่ย หรือจิตเนี่ย กับสรีระเนี่ย เป็นสิ่งเดียวกันหรือเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน คำถามเนี่ย ผมได้กล่าวว่าคำมีคำถามที่กล่าวถึงในมหาลิสูตรแล้ว มหาลิสูตรก็กล่าวว่า ก็มี ก็มหาลิสูตรก็พูดถึงนักบวชสองคนที่เป็นปริพาชกเช่นเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกันหรือเปล่าหรือคนละหรือคนละอย่างกันแสดงว่าคำถามเนี่ย นะเป็นนักบวชที่ชื่อมันทิยะ กับ มันทิยะกับชาลิยะ ก็คือ ก็คืออยู่ในพระสูตรที่เรียกว่าชาลิยะสูตรนั่นเอง นะครับเพราะว่าชาลิยะนี่เป็นอาจารย์ นะมันทิยะนี่ก็เป็น ลูกศิษย์ คำถามแบบนี้แต่ว่าพอพระสูตรแตกต่างกันคำถามก็แตกต่างกันอยู่ นะครับที่นั่นพูดว่า ชีวะกับสรีระ แต่อันนี้ในพระสูตรเนี่ย ต่างกันออกไป พูดถึง วิญญาณกับสรีระเพราะฉะนั้นชีวิตหรือชีวะก็คือวิญญาณนั่นแหละ นะ สรีระเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นคำว่าคำว่าชีวะก็คือตัววิญญาณ ในพระสูตรนี้ก็จะพูดถึงว่า ลูกศิษย์ศิษย์ อาจารย์สองปริพาชกสององค์นี้ นะครับ มีคำถามต่อพระเจ้าว่าวิญญาณกับสรีระเป็นสิ่งเดียวกันหรือสิ่งแตกต่างกัน ซึ่งในมหาลิสูตรพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตอบ ตรงๆแบบนั้นเหมือนแบบนั้นหรอก พระเจ้าไปพูดถึง นะครับในสิ่งที่เรียกว่า ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ แล้วก็พูด นะ ถึงการ การเจริญสมาธิในฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่แล้ว ก็การเจริญใน เจริญปัญญา นะหรือเรียกว่าเจริญญาณ เจริญสมาธิหรือเจริญฌานกับเจริญญาณ นะในเจริญเจริญญาณนี่ก็หมายก็สมาธิตั้งมั่นเป็นเอกคตาแล้วเจริญญาณก็ใช้สติและ และก็ สติ และก็อุเบกขา เพื่อไปบรรลุญาณเพื่อสลัดสังโยชน์ออกสี่ตัวเพื่อไปบรรลุอริยผล เพื่อบรรลุอริยผล ก็ต้องมี ก็ก็ต้องมีโสดาปัตติผล ใช่ไหม สกทาคามิผล สกทาคามิมรรคสกทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผลอาตมรรคอาตผลเป็นต้น ก็มีบรรลุอริยสี่ประการด้วยการเจริญ วิปัสสนาญาณ นั่นเอง ครับ พระพุทธองค์ได้พูดถึง ให้กับ ปริพาชกสองคนก็คือ อาจารย์ที่ชื่อชาริยะ และลูกศิษย์ที่ชื่อมันทิยะว่า มีสิ่งที่ปราณีตมากกว่าคำถามเหล่านี้ มีสิ่งที่ดีกว่าคำถามเหล่านี้อีก พระเจ้าทรงไม่ได้ตอบคำถามที่ ปริพาชกสองรูปนี้กล่าวถึง นะครับ พระเจ้าทรงบอกว่า ก่อนอื่นเนี่ยภิกษุ จะต้องพร้อมด้วย ศีลห้า ห้ามฆ่าสัตว์ นะครับ ห้ามลักขโมย นะครับ ห้ามประพฤติผิดในกาม ห้ามลักทรัพย์ แล้วก็ ห้ามดื่มพวกสุราเมรัย หลงอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ก็มีจุลศีล พอพูดถึง มัชมัชฌิมศีลหรือศีลขั้นกลางขั้นกลางเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับพวก การพรากพืชพันธุ์ต่างๆต้นไม้ต่างๆเนี่ยพระนี่จะไม่พรากต้นไม้ต่างๆเลยนะ นี่คือนี่คือ คือจะจะไม่เห็นพระภิกษุไปตัดต้นมงต้นไม้นี่ไม่มีนะ ไม่มีฮะ นี่คือ ศีลขั้นกลาง พอศีลขั้นปลายเนี่ย ก็จะเป็นศีลที่เกี่ยวกับพวก เดรัจฉานวิชาทั้งหลาย พุทธองค์ไม่ส่งเสริมให้คนให้พระภิกษุเนี่ย ไปยุ่งกับเดรัจฉานวิชาไม่ว่าพยากรณ์ นะ รูปลักษณะ นะไปดูฮวงจุ้ยอย่างเงี้ย พวกนี้ไม่มีหรือแสดงอิทธิฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศ นะย่นระยะทางพวกนี้ พระองค์ทรงห้ามเขาใช้ว่าสัมมาอาชีโวสำหรับพระแล้วไม่ควรจะมีอาชีพเช่นนี้ไปหาสิ่งที่ตอบแทน จากผู้ฟังผู้ผู้มารับคำพยากรณ์ทั้งหลายเนี่ย พุทธเจ้าไม่เห็นด้วย พระพุทธเจ้าให้เว้นเสีย นี่คือศีลขั้นปลาย หรือมหาศีลเป็นศีลใหญ่ด้วยเรียกมหาศีล นะไม่เลี้ยงชีวิตด้วยเดรัจฉานวิชาพระพุทธเจ้าบอกกล่าวเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องศีล นะจุลศีลห้ามฆ่าสัตว์ มีความละอายต่อบาปวางอาวุธซะห้ามฆ่าเดี๋ยวเรื่องนี้ มีความกรุณาต่อสัตว์เอ็นดูและกรุณาสัตว์ นะพอมาเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยนะสิ่งมีชีวิตที่เกี่ยวเรื่องสัตว์ใช้จุลศีล นะ พอพูดถึงมัชฌิมศีลเว้นจากการพรากพืชพันธุ์ พอพูดมหาศีลคือไม่เลี้ยงชีพด้วยเดรัจฉานวิชานี่ชัดเจนมากเพราะในในในพระสูตรเนี่ย ว่าเรื่องศีลเนี่ยจะพูดแบบกระทัดรัดมาก ในเรื่องชาริยสูตรเนี่ย ภิกษุจึงสมบูรณ์ด้วยศีลทั้งสามศีลนี้ นะเมื่อสมบูรณ์ด้วยศีลเนี่ยถามว่าภิกษุจะประสบภัย ไม่ประสบภัยใดๆเลยประสบภัยไหนขอว่าไง ไม่มีสิ่งที่จะมาทำให้ขัดขวาง การเจริญสมาธิภาวนาของเราต่อไปที่สำคัญอยู่ตรงจุดนี้ เพราะถ้าเราไม่มีศีลทั้งสามศีลเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคของการที่เราจะเจริญสมาธิภาวนา นะ พอรักษาศีลเสร็จแล้ว นะ ก็สามารถที่จะมีความสงัดในกาม ศีลชัดเจนคือเรื่องกามเราก็ชัดเจนอยู่แล้วกามคืออะไร โดยโดยเฉพาะศีลข้อที่สามอะ ประพฤติผิดในกาม มันก็กามชัดเจนอยู่แล้ว นะสงัดในกามทั้งหมด อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง นะ สงัดจากอกุศลธรรม นะพรากเอ็นดูนะเมตตากรุณาต่อสัตว์ นะ ไม่ไม่ไปฆ่าสัตว์ไปทำร้ายเขา เหล่านี้มันเป็นอกุศลธรรมทั้งนั้น นะเป็นอกุศลธรรม เพราะเมื่อเมื่อเมื่อไม่ทำอย่างนั้นนะไม่พรากกระทั่งแม้กระทั่งต้นไม้ไม่เล่นเดรัจฉานวิชาเพื่อหวังอมิตรใดๆใจก็สงบที่เรา กิเลสเบาบางลงไปเยอะแล้ว จากการฝึกเช่นนั้นหรือการฝึกด้วยศีลเนี่ยนั้นเบาบางไปเยอะแล้วฮะ เมื่อเบาบางสงัดจากกุศลธรรมก็สามารถเจริญฌานได้เจริญสมาธิได้ มรรคมีองค์แปดมีสัมมาสมาธิกับสัมมา สัมมาสติ นะรสสัมมาสมาธิ ก็สามารถเข้าปฐมฌานได้เข้าทุติยฌานและได้หรือสมาธิลำดับที่สามที่เรียกว่าตติยฌานได้ พอเข้าสมาธิที่สี่จตุฌานเนี่ย ขี่จักรยานเป็นแล้ว พอขึ้นขี่ปุ๊บเดอะขับไปได้เลยอย่างเงี้ยผมเปรียบเทียบกายกับจิตนี่เป็นอันเดียวกันเลย ใช่ไหม เพราะตอบคำถามเลยว่ากายจิตเป็นอันเดียวกันไหมอันเดียวกันในช่วงนี้แต่เป็นอันเดียวกันในเรื่องของสมาธิภาวนานะครับ เพราะนี่อันนี้อันนี้จะจะตอบคำถามไม่ได้ตอบคำถามตรงแก่สองปริพาชกเลย ขับจักรยานไปหลังจากเข้านั้นแล้วก็จะมีสติหรืออุเบกขา ดูจิตเห็นจิตจิตดูจิต มีสติใช้เครื่องมาสองตัวสติอุเบกขาอุเบกขาคือการแสดงท่าทีต่อสภาวะธรรมนามรูปนามที่ปรากฏ ปรากฏมาจากไหนปรากฏมาจาก กรรม ที่อยู่ใน ในดวงจิตนั่นแหละ ไปอดีตทั้งนั้นสัญญา และสังขารก็คิด แล้วปรากฏออกมาเป็นเวทนาที่ปรากฏออกมาในทางกาย นะต่อกายและใจที่ปรากฏเราจะ เวทนากายก็เจ็บปวดนั่งสมาธิปวดบางทีเหมือนมีแส้มาฟาดหลังเราเตะตึก ปวดมากนั่งเมื่อไหร่พอถึงจุดนี้ปวดจริงๆ และบางครั้งปวดถึง กระดูกเลยครับ สภาวะที่ปวดถึงกระดูกเนี่ยเราจะทำยังไง มันปวดเราจะเราจะคิดว่าเราผ่านไอ้สมาธิ ฌานสมาบัติเราผ่านความวิตกความเจ็บปวดของกายมาแล้วในในฌานสมาธิไอ้นั่นเป็นฌานสมาธิที่เหมือนหินทับหญ้าครับมันกดมันทับหญ้าลงไปเลยถามว่าพอพอเอาเอาหินทับหญ้าออก หญ้าก็โตโตขึ้นมาอีกแต่นี่ฌานหมายว่าแต่นี่คือฌานนะครับแต่ถ้าในญาณหรือวิปัสสนาญาณเนี่ย ขุดรากถอนโคนเลย วิธีขุดรากถอนโคนทำไมไม่ไปขุดมัน มันหายไปเองเพราะมันเป็นอนิจจัง มันหายเมื่อไม่ยึดกับมันไม่เป็นมัน ไม่เป็นของมันหรือมันไม่เป็นเรามันไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นมันเราไม่เป็นของมัน ก็ถูกมันดึงไปเข้าไปร่วมกับมัน เรา ฮะ เราไม่เป็นมัน มันไม่เป็นเราอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ของเราเราไม่ใช่ของมัน ถ้าเราเป็นของมันเราถูกมันคุมใช่ไหม แต่ถ้ามันเป็นของเราเราคุมมันได้เพราะเราต้องไปคุมกับมันเพื่อเราไม่คุมมันไม่เป็นของมันและมันก็ไม่เป็นของเราเราก็ปล่อยวางมันได้เรามองเฉยๆอุเบกขาสิ่งที่ปรากฏออกมาเนี่ยไม่ว่าจะคิดมากคิดแล้วจะว่าเจ็บปวดกายหรือว่าเจ็บปวดใจเจ็บอย่างที่บางทีเจ็บถึงกระดูกนะมันปวดมากครับ ท่านสามารถปวดท่านจะต้องหนีแน่เมื่อมีทุกข์มากๆท่านต้องหนีมัน ท่านไม่มีทางเลย ถ้าคนฝึกในญาณระดับในญาณที่สูงขึ้น ถ้าพูดถึงญาณสิบหกนะ ท่านจะเห็นว่ามันเจ็บปวดจังที่สุด ท่านจะต้องดิ้นรนท่านคิดว่าท่านแน่นะท่านดิ้นรนทุกอย่างจะลมหายใจเข้าออกหรือว่าท้องยุบหนอพองหนอท่านใช้สารพัดวิธีที่ท่านเรียนรู้มา ท่านก็ไม่หายจากความเจ็บปวดแล้วนะครับมันเป็นการเจ็บปวดที่ถึงชีวิต รู้สึกมันปวดที่สุดจุดถึงกระดูกท่านเคยเห็นปวดถึงกระดูกไหมเวลาคนเจ็บกระดูกเนี่ยท่านเห็นเลย ปวดกระดูกอ่ะ มันปวดสุดแสนจะปวดแล้วพยายามดิ้นรนทุกอย่าง จะบิดตัวบิดกายสารพัดที่จะทำแต่เมื่อไรก็ตามเนี่ย นะ ท่านถือท่านยอมรับโดยดุษฎีถือเขาเป็นอาจารย์ ของเรา เมื่อถือเขาเปลี่ยนอาจารย์ของเรา เราก็ยอมรับโดยดุษฎี ว่าสิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์รูปธรรมที่แสดงออกมาให้เราเห็น ว่า ความเจ็บปวดเหล่านั้นเป็นความเจ็บปวดที่มาจากไหนเราไม่รู้ว่าเราทำกรรมมากี่ชาติไปฆ่าใครมาเยอะแค่ไหน นะเราไม่รู้จะทำกรรมมากมายไปทำให้เขาเจ็บปวดทรมานทุกข์ทรมานแค่ไหนไอ้แค่ความเจ็บปวดแค่นี้ที่แสดงออกมาเห็นเนี่ยท่านยอมไม่ได้หรือ ท่านต้องยอม แล้วถือว่าเป็นอาจารย์ไม่มีสภาวะดำที่เจ็บปวดอย่างสุดแสนปรากฏให้ท่าน ถ้าคนถึงฌานสูงๆหรือคนถึงญาณสูงๆแล้วในวิปัสสนาญาณท่านจะเจอสิ่งเหล่านั้น และท่านต้องยอมรับโดยดุษฎีเขาเป็นอาจารย์ แล้วยอมรับด้วยน้ำตามันจะปวดจนท่านต้องยอมรับด้วยน้ำตาแล้วก็ยิ้มออกมา เมื่อท่านยิ้มออกมาเมื่อไหร่ทุกอย่างในปัสนาการเมื่อท่านยิ้มออกมาท่านละมันท่านยอมทุกอย่างแล้วอย่างมีสติ ท่านจะหายจากสิ่งเหล่านั้น เหมือนถ้าท่านเคยฝันไหม ท่านเคยฝันไหมว่าพอเขาตีท่านในความฝันหรือว่าปืนยิงท่านในความฝันเนี่ย ท่านรู้สึกเจ็บปวดทันทีหรืออะไรทรมานหรือโกรธแค้นทันทีหรือไม่พอใจทันที นะอุเบกขาไม่มีเลยไม่วางตัวเป็นกลางเลย ถ้าท่านมีปืนอยู่ในมือท่านก็ยิงมันตอบแล้วในความฝันนะ มันเป็นสัญชาตญาณที่ออกมาในความฝัน แต่ถ้าปรากฏอยู่ในรูปธรรม ของญาณวิปัสสนาญาณถึงขั้นญาณที่ ญาณญาณหนึ่ง ท่านจะยอมรับมันเลยว่าความเจ็บปวดนะท่านยอมรับเลยทันทีที่ท่านยอมรับโดยสุดสดีนะ ด้วยความรอยยิ้มนะ สิ่งที่ปรากฏในท่านนั้นมันจะหายวับไปเลย มันจะพิสูจน์ว่าสิ่งนั้นเป็นมายาเป็นสมมุติ ที่เกิดขึ้น นะนี่คือสติอุเบกขาท่านก็บรรลุ ในมรรคญาณแล้วผลญาณ ไม่ว่าในขั้นโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามีและสุดท้ายอรหัตผล มันจะมีสิ่งที่เป็นสภาวะธรรมมาทดสอบสติและอุเบกขาของท่าน นะครับ นะ ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ผมพูดซ้ำนะในพระสูตรพระเจ้ากล่าวกับ ชาลิยะ กับมันทิยะว่า เมื่อจิต เมื่อจิตเป็นสมาธิ บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว คำว่าบริสุทธิ์ผ่องแผ้วคือกิเลส น้อยเลยนะ เพราะท่านศีลเนี่ยท่านครบถ้วนบริบูรณ์แล้วมีสติสัมปชัญญะทั้งหมดแล้ว นะ บริสุทธิ์แล้ว นะผ่องแผ้ว ไม่เศร้าไม่เศร้าหมองไม่มีอะไรแล้วไม่มีความเศร้าหมองเลยนะ ผ่องแผ้วครับ ไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสอุปกิเลส อวนอ่อนควรแก่การงานหมายความว่ามันสามารถเหมือนกับขี่จักรยานถ้าไม่ต้องกลัวถ้ามันเอี้ยวโตเอี้ยวไปมาท่านขึ้นปุ๊บท่านเข้าไปเลยเหมาะอ่อนควรจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านไม่มีปัญหา จิตจะดูจิตได้ดูสภาวะธรรมที่ปรากฏได้ นะอย่างมีสติอย่างแจ่มชัดเห็นชัดแล้วก็วางแหวตั้งมั่นไม่หวั่นไหวตั้งมั่นไม่หวั่นไหว นะไม่สามารถที่จะโน้มดึงเราไปได้หรือไม่สามารถเราก็ไม่สามารถที่ไปผลักมันได้เราไม่ผลักมันอย่างนี้ ย่อมน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ นะ นี่ นี่ที่พระเจ้าย่อมน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะมีญาณที่สูงขึ้นจิตจะเข้าใจสิ่งที่ปรากฏขึ้นจิตจะเข้าใจทุกข์ นะระลึกรู้ในทุกข์ เมื่อรู้ลึกในทุกข์เนี่ยท่านจะสามารถเข้าสู่ในฌานในในญาณขั้นต้นเป็นโสดาบันแล้ว พอในรู้บรรลุในเรื่องของ นะ ของกิเลสในขั้นอีกขั้นหนึ่งก็เรื่องทุกข์เหมือนกัน ถ้าเกิดเบื่อหน่ายมันจะสารพัดท่านก็บรรลุได้ นะในเรื่องของปฏิฆะไม่หงุดหงิดไม่อะไรต่างๆนะครับ ไม่มานะไม่ช้างอหังกา ไม่อหังกาฉันเนี่ยโหบรรลุมาทั้งสองทั้งโสดาบันแล้ว นะครับสกทาคามีแล้วพอถึงนั่นท่านอหังกาท่านไม่ท่านยอมรับ ต่อสิ่งที่ปรากฏในรูปนามที่ปรากฏในญาณ ท่านยอมรับโดยสติจะเจ็บปวดท่านไหนท่านก็ยอมรับมันดี จะปวดท้องจะปวด นะฮะจะร้องไห้ท่านจะเห็นลูกของตัวเองร้องไห้ สารพัดไอ้สิ่งเหล่านี้นะมันเป็นปรากฏการณ์เยอะแยะ สิ่งที่ปรากฏที่ผมกล่าวที่นี้นี่ไม่ใช่ผม ผมแม่นะฮะ ก็ได้ยิน ความจริงสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ มันแตกต่างไปแต่ละบุคคลนะนี่ยกตัวอย่างให้ฟัง นะฮะท่านเองแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเพราะกรรมไม่เหมือนกันทุกคนมีกรรมเป็นของแห่ง ของเป็นของแห่งตนอยู่แล้วจะมีสภาวธรรมที่ไม่เหมือนกันเลย แต่สิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งของเราในการคือต้องละว่า หลังจากละวางอัตตาตัวตนแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่ โดยใช้อุเบกขายังมีสตินะ ในปัจจุบันในรูปธรรมที่เห็นเห็นอยู่เมื่อละแล้ว ทุกข์ ก็จะอนิจจังมันจะหายไปฮะเพราะมันเป็นสมมุติมันเป็นมายามันจะหายไปมันเองเลยโดยเราไม่ต้องไปไปดับมัน มันทุกข์ไม่ใช่มีเพื่อดับนะ สมุทัยนี่มีเพื่อละเพราะสมุทัยเป็นเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดทุกข์เราละสมุทัย ละสมุทัยคืออะไรคืออัตตาละอัตตาวางไว้เมื่อละสมุทัยแล้วเนี่ยทุกข์มันดับครับ ทุกข์มีเกิดแล้วก็ย่อมมีดับเป็นธรรมดา พระเจ้าพูดเอาเช่นนั้น มันมีดับเป็นธรรมดาครับ เมื่อเรา ปล่อยวางมันแล้ว ละสังโยชน์แล้วทั้งสิบสังโยชน์ เราละแล้วมันดับเป็นมันอนิจจังเลย อนิจจังมันเอง มันเป็นอนัตตามันเองครับ เพราะการที่มันดับมันเองมันเป็นอนัตตามันเองครับมันไม่ใช่เป็นของเรา เมื่อเราไม่เอาเป็นของเราไม่สมมุติมันเป็นของเราแล้วมันก็ดับของมันครับมันเป็นมายาเพราะเราไปยึดมันไว้ ทั้งหมดนี่ความทุกข์ทั้งหมดในโลกนี้มันอยู่ที่การยึดทั้งนั้น นะอุเบกขาเนี่ยเป็นอุเบกขาถ้าเราละวางเมื่อไหร่เขาเรียกปัญญาจิตเลยรู้ว่า อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นยังไงรู้ว่าทุกขังเป็นยังไงเราลึกรู้เราปวดที่สุด ปวดทางไหนเศร้าที่สุด นะรู้ว่าเป็นไงระลึกรู้ระลึกรู้ทุกข์ละสมุทัยครับ ละการยึดติดละอัตตาตัวตน เมื่อละอัตตาทางตัวตนก็คืออนัตตาครับไม่มีอัตตามันจะดับของมันเองครับ เพราะมันดับที่เหตุปัจจัยแล้ว เหตุปัจจัยคืออัตตาที่ก่อให้เกิดทุกข์ เมื่อละเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ นะนี่คืออริยสัจสี่ครับ ชัดเจนเลยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคพระเจ้าพูดถึง นะ ย่อมน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณย่อมรู้ชัดความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้คือทุกขะสมุทัย นี้คือทุกขนิโรธ นี้คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานี่คืออริยสัจสี่ครับที่พระเจ้าแสดงในชาลิสูตรนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ไอ้คำถามที่ว่าชีพกับกายเนี่ย วิญญาณกับกายเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวกันหรือต่างกันไม่จำเป็นต้องตอบเพราะสิ่งที่พระเจ้าตอบนั้นดีกว่า คำถามเหล่านี้เยอะ พระเจ้าตอบเช่นนั้น ก็ ชาลิยสูตรก็มีเช่นนี้ครับ วันนี้ ก็ผมขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ